ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ พรความรักจากแสงจันทร์ วันนี้ก็ตามปฏิทินนะคะ เป็นวันไหว้พระจันทร์ เพราะงั้นเราก็เลยตั้งหัวข้อตามเนื้อเรื่องช่วงเวลาเลยนะคะว่า พรความรักจากแสงจันทร์นั้นจะให้อะไรแก่คุณบ้าง ลองไปเช็คนะคะ ด้วยการเลือกกองไพ่ทั้งหมด สาม กอง ตุ๊กตา สาม ตัว ชอบกองไหนเลือกกองนั้นเป็นการดูแบบ General Reading นะคะ อาจจะมีข้อความของคุณมากกว่า หนึ่ง กองก็ได้ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้นะคะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ข้างล่างแล้ว ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี แล้วไปดูกันเลยนะคะว่า พรความรักที่คุณจะได้จากแสงจันทร์คืออะไรกันบ้าง สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ พรความรักจากแสงจันทร์ มาดูกันนะคะว่าคุณจะได้พรความรักจากแสงจันทร์แบบไหนกันบ้าง เรื่องราวนะคะที่แสงจันทร์นั้นจะอวยพรให้กับคุณ มันเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่คุณจะมุ่งมั่นกับชีวิต บางคนอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน สถานะความสัมพันธ์ หรือการที่คุณสร้างรากฐานของชีวิตให้แข็งแกร่ง เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากคนเดิมๆไปสู่ตัวตนใหม่ๆ ไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่คุณปรารถนา ช่วงเวลานี้กำลังเป็นเวลาของการทำงานระหว่างการรอคอยนะคะ จังหวะชีวิตที่อยากจะได้ คืนวันอันสดใสที่คุณปรารถนากำลังจะมาถึงแล้ว ชีวิตของคุณกำลังจะมุ่งมั่นไปสู่เส้นทางใหม่ ปรับตัวจากเรื่องราวเก่าๆ ความสำเร็จเป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ความสร้างสรรค์ในการสร้าง และยิ่งคุณสร้างด้วยความสร้างสรรค์มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสำเร็จมากเท่านั้น เพราะงั้นอย่าใช้แค่แรงกาย แต่ขอให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ไอเดียใหม่ๆในการก้าวเดินไปของชีวิตนะคะ ช่วงเวลาของความรักก็เช่นเดียวกัน คุณต้องจดจ่ออยู่กับปัจจุบันและสิ่งที่คุณทำได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เมื่อถึงจังหวะที่ใช่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะ สิ่งที่คุณมุมานะในการจดจ่อกับปัจจุบัน ในการจดจ่อกับการรอคอยช่วงเวลาที่เพอร์เฟกต์ที่สุดนั่นแหละ มันจะส่งผลให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ ทั้งการเงิน ความรัก แล้วก็ชีวิตใหม่ที่สวยงามนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะทุกข์ใจกับเรื่องของความสูญเสีย ความเจ็บปวด ความรักที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบทับซ้อน การเงินที่ไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ในชีวิต การจบหรือการแยกจากกับใครบางคน มันเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะผ่านไปนะคะ ค่ำคืนแห่งแสงจันทร์ ดวงจันทร์กำลังฉายแสงเพื่อมอบพร ใหม่ๆให้แก่คุณ ความรักที่สวยงาม ความสำเร็จ ชีวิตที่มุ่งมั่นไปสู่แสงสว่าง และการเงินที่กำลังจะเข้ามา เติมเต็มชีวิตของคุณให้เปลี่ยนไปจากเดิม ช่วงเวลาดีๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะคะ ขอให้เตรียมตัวรับพรไว้ได้เลยนะ ทุกอย่างจะนำพาสิ่งดีงามใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ และยิ่งคุณมุ่งมั่นตั้งใจใส่ไฟมากขึ้นกว่าเดิม มันก็ยิ่งช่วยให้คุณนั้นสามารถพัฒนาได้ก้าวไกลมากกว่าเดิมด้วย และพรนี้จะส่งผลกับคุณหลังจากนี้ในรูปแบบไหน แน่นอนว่าชีวิตคุณนั้นอาจจะมีเรื่องราวที่มันแตกต่างไปกว่าเดิมนะคะ คุณจะได้เยียวยาปัญหาเก่าๆในชีวิต คุณจะเข้มแข็งมากขึ้น ประสบความสำเร็จ อาจจะไปยืนอยู่ในจุดที่สูงมากๆของการงาน เป็น Emperor นะคะ เป็นราชาดาบที่แข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการสร้างสรรค์รูปแบบชีวิตที่คุณปรารถนา ซึ่งมันส่งออกมาจากจิตข้างใน ที่คุณสั่งความคิด ความเชื่อออกไป ใครที่มีปัญหาเรื่องคดีความหรืออะไรต่างๆ ก็จะได้รับการคลี่คลายนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้ปลดล็อก การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าปัญหาอื่นๆที่มันเคยเจอมาก่อนหน้านี้ และคุณจะเข้าสู่ความสมดุล ความสงบ และเตรียมตัวสู่การสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ ซึ่งคืนวันเก่าๆที่มันไม่ค่อยโอเคนั้น กำลังจะก้าวผ่านพ้นไป คุณเคยทะเลาะ เคยมีปัญหากับใคร มันจะได้รับการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นการชนะคดีความ หรือเป็นการสมัครสมานสามัคคี กับเรื่องราวเก่าๆในอดีต ที่คุณสามารถจะปล่อยมันได้แล้ว แต่กองนี้ก็ต้องระวังนะคะ บางครั้งที่คุณเคยตกต่ำมาก่อนแล้วขึ้นไปอยู่ในที่สูงแบบรวดเร็วเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณมีอีโก้ แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากเกินไป ขอให้สมดุลพลังงาน ความรัก ความเมตตาเข้าไป ในความมั่นคงของชีวิตด้วยนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณสร้างแต่สิ่งดีๆ สร้างแต่ความงดงามในชีวิต แล้วนำพาไปสู่กัลยาณมิตร และชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม แล้วพรแห่งแสงจันทร์เนี่ยแหละค่ะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความมุ่งมั่น การก้าวเดินต่อไปในชีวิต และการผ่านพ้นจุดติด ปัญหาอุปสรรค การเงิน ความรัก สิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เชื่อมั่นว่า คุณจะสำเร็จ คุณจะไปต่อได้ และรอจังหวะที่เหมาะของชีวิตในการสร้างสรรค์ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปสู่สิ่งใหม่เสมอ เพราะงั้นอย่าเสียเวลากับความทุกข์ใจ แต่ให้ลุกขึ้นมาลงมือทำสิ่งที่คุณทำได้ จดจ่อกับปัจจุบัน และมุ่งหวังอนาคตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ขอให้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วไวนะคะ และหากใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวหัวข้อนี้ก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อ พรความรักจากแสงจันทร์ มาเช็คกันดูนะคะว่าแสงจันทร์นั้นจะให้พรความรักอะไรแก่คุณบ้าง ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด คุณอาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้ง เคยแทงข้างหลัง หรือเคยถูกใครแทงข้างหลังมาก่อน ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการจบการแยกจากจากใครมา ด้วยปัญหาด้วยความรู้สึกที่กังวลใจ หรือด้วยความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยแหละ แต่ความสัมพันธ์กับคนคนนั้นมันยังคงตาตึงอยู่ในใจคุณ ยังคงเป็นคนที่คุณรอคอย ยังคงมีความรู้สึกถึงการเป็นครอบครัว ความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกรอคอยคนคนนั้น แม้จะห่างหายกันไปแล้ว คนที่มีความเป็นราชินีไม้นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็มีหัวด้านการเงินการงาน ไม่ค่อยยอมคน ซึ่งตัวคุณเองอาจจะเป็นลักษณะของราชาถ้วย อาจจะมีคนเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เยอะ แล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเวลาที่มีตัวเลือกหรือมีอะไรพวกเนี้ย มันอาจจะทำร้ายความรู้สึกกันและกันไปนะคะ ซึ่งพรจากแสงจันทร์นี้ เหมือนเขาจะนำพาบางสิ่งบางอย่างให้ได้เปิดเผย ความลับที่เก็บซ่อนเอาไว้ หรือความจริงที่คุณจะได้รู้ หลังจากที่แยกจากกันไป จบจากกันไป หรือว่าเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ ที่มันมีความเชื่อมโยงกับความบริสุทธิ์ ความบริบูรณ์จากภายใน เรื่องราวของจิตวิญญาณ เรื่องราวของความงาม ความงดงามจากข้างใน บางครั้งมันมีเรื่องที่คุณเพิ่งจะรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างกันและกัน ความรู้สึกงดงามจากหัวใจของคนคนนั้น ความบริสุทธิ์ และก็เรื่องที่คุณเคยเข้าใจผิดทั้งหมด กำลังจะถูกคลี่คลายไปนะคะ แสงจันทร์นั้นกำลังจะให้ความบริสุทธิ์ ความจริงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้รู้ความจริงทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน เรื่องที่คุณเคยเข้าใจผิด เรื่องที่เคยมีปัญหากัน มันจะถูกเคลียร์และไขให้กระจ่างนะคะ และมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเข้าถึงปัญญาข้างใน การเชื่อมโยงจิตวิญญาณข้างใน เมื่อคุณตื่นรู้ คุณจะเข้าใจความรักความสัมพันธ์ และจะรู้วิธีการถนอมความรัก ให้มันดีกว่าเดิม แต่บางครั้งมันก็อาจจะมีช่วงที่คุณนั้นได้ใช้เวลาแห่งความไร้เดียงสาแบบเด็กๆ ได้ใช้เวลาแห่งความสดใส ความร่าเริงอีกครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นไทม์ไลน์ในการที่คุณได้ปลดอิสรภาพจากเรื่องราวที่คุณเคยเจ็บปวด เรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยรู้สึกผิด มันกำลังเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจสาเหตุ ความเป็นมาเป็นไปของสิ่งที่คุณกับเขาจะต้องแยกจาก หรือความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันจะได้ทำความเข้าใจกันและกัน ได้คลี่คลาย ไปสู่ความบริสุทธิ์ การไว้วางใจ การเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาที่มันเคยจบ เคยแยกกันมาก่อน แต่หลังจากที่คุณได้เรียนรู้แล้ว คุณจะเข้าใจเข้าถึงตัวตนของกันและกันมากขึ้น และพรจากแสงจันทร์นั้นจะส่งผลกับคุณยังไงต่อจากนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้น อาจจะเครียดมากๆนะคะ คุณอาจจะได้รับรู้ความจริงเหล่านั้นแล้ว แต่คุณยังไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี คุณจะหนีไปเลยดีไหม หรือคุณจะแกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลยดี คุณกำลังอยู่ในจุดที่คิดไม่ออก ว่าจะเอายังไงดีนะ จะนิ่ง จะหนี จะแกล้งตีมึน เหมือนคุณกำลังใช้ความคิดหนักนะคะ หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวเก่าๆ ที่มันถูกไขว่าใครคือคนผิด ว่าคุณเข้าใจผิดหรืออะไรอยู่ แล้วก็เมื่อเรื่องราวต่างๆ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา คุณจึงรู้สึกว่าการที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้อีกครั้ง มันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นแน่ๆ สายลมกำลังเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ตัวตนของคุณก็เปลี่ยนไป ตัวตนของเขาเองก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน และเหมือนคุณกำลังรู้ว่าสักวันหนึ่งคุณจะต้องกลับไปเจอกับเขา สักวันหนึ่งเราจะต้องเจอกันตามไทม์ไลน์ของโชคชะตาและการเปลี่ยนแปลง แต่คุณยังคิดไม่ออกนะคะว่า ถ้าเจอกันแล้วจะเอายังไงต่อดีนะ ตกลงพรที่คุณได้รับเนี่ย คุณเหมือนเอามันมาใช้ในเส้นทางที่มันผิดนะ จริงๆการที่เขาจะให้คุณนั้นได้คลี่คลายปัญหาข้างในใจ ได้รับรู้ความจริงบางอย่าง ได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ก็เพื่อให้คุณนั้นได้เปิดเผยความจริง ได้ยอมรับความจริง ได้สื่อสารเพื่อจะก้าวผ่านเรื่องยากๆ ที่คุณเคยสร้างเอาไว้ ซึ่งมันจะเป็นโอกาสดีในการปลดล็อกชีวิตนะคะ และปลดล็อกความกังวลใจด้วย แต่ทำไมคนที่เลือกกองนี้นะคะ เหมือนคุณเครียดหนักกว่าเดิมนะ คิดเยอะหนักกว่าเดิมเลย จะเอายังไงดี หนีดีไหม โชคชะตาหนีได้หรือเปล่าเนี่ย หรือจะแกล้งแบบนิ่งๆไปเลยดี หรือว่าฉันจะตีมึนทำเป็นจำอะไรไม่ได้ ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณคิดเยอะเกินไปนะคะ จริงๆไม่ว่ายังไงก็ต้องเจอ เพราะมันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเข้าถึง ทั้งเรื่องของ การปลดความเจ็บปวดเก่าๆ การเข้าถึงจิตใจจิตวิญญาณและภูมิปัญญาภายใน และการคลี่คลายปัญหาเก่าๆในอดีต และไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องเจอกันในสักวันหนึ่งค่ะ มันจะรีเทิร์นกลับมา ไม่ว่าคุณจะปวดหัวหรือไม่ปวดหัว คุณก็ต้องเจออยู่ดี เพราะงั้นขอให้วางใจกับโชคชะตานะคะ แล้วก็รับมือกับช่วงเวลาเฉพาะหน้าให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ รวมทั้งการปล่อยความมีอีโก้อัตตา การเอาชนะที่คุณเคยเป็นมาก่อน เพื่อเปลี่ยนแปลงไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ แล้วพรจากแสงจันทร์จะนำพาคุณไปสู่การไขกระจ่างชัด และ แก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันในอนาคต หากต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อ พรความรักจากแสงจันทร์ ในคืนไหว้พระจันทร์นะคะ แสงจันทร์จะอวยพรอะไรให้กับคุณบ้าง มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นพรแบบไหน เรื่องราวของคุณนะคะ มันจะมีจุดที่มีปัญหา มีความยึดติด มีความหึงหวง มีความรักซ้อน มีคู่แข่งในความสัมพันธ์ มีจังหวะที่เหมือนคุณอาจจะเป็นที่หนึ่ง แต่ที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย เหมือนจะเข้ามาเยอะ อะไรพวกนี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกหึงหวง รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ แต่ทำไม ถึงมีปัญหา ทำไมถึงไม่ใช่เราแค่คนเดียว ทำไมความสัมพันธ์มันถึงไม่ราบรื่น คุณอาจจะเคยคิดว่าอยากจะได้ชีวิตที่มันดี ชีวิตที่มันซักเซส ชีวิตครอบครัวที่มันอบอุ่น แต่ดันไปดิวกับคนที่มีรักเยอะ หรือดิวกับคนที่เขา มีคนอยากเข้าหาเยอะแยะไปหมดเลย มีคู่แข่งเยอะ หน้าตาดีมีชื่อเสียง หรือว่ามีอะไรที่มันทำให้เขามีผู้คนอยากจะรู้จักนะคะ สิ่งเหล่านี้พรจากแสงจันทร์เหมือนกับอยากจะให้คุณ ให้ความ ใจดีนะคะ เผื่อแผ่แบ่งปัน อยู่กับช่วงเวลาเดิมๆ รักษาเยียวยาตัวเอง ก่อนที่จะก้าวผ่าน ไปสู่สิ่งใหม่ แน่นอนว่ามันอาจจะมีเรื่องที่เหมือนแอบซ่อน เรื่องที่เหมือนอันตราย รักกับคนที่มีความเป็น อะไรที่มันดูเร่าร้อน ร้อนใจด้วยนะคะ ร้อนรุ่มด้วย อันตรายแล้วก็ dangerous มากๆนะคะ คนคนนี้อาจจะดูท้าทาย แต่การท้าทายของคุณนั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปเอาชนะใคร แต่มันคือการที่คุณเรียนรู้จะอยู่กับปัจจุบันด้วยความเข้าใจ แล้วก็อาจจะเป็นการปล่อย การวาง การเผื่อแผ่แบ่งปันให้คนอื่นเขาได้มีอาหารหูอาหารตา หรืออะไรที่เขาอยากจะได้รับก็ปล่อยเขาไป แล้วอยู่กับ ตัวตนของคุณ ไม่ใช่การวิ่งหนี ไม่ใช่การวิ่งไล่ แต่คือการชื่นชมปัจจุบันเท่าที่เรามี เท่าที่เราพอใจ และช่วงเวลาต่างๆนั้น มันจะค่อยๆคลี่คลายของมันไปนะคะ จังหวะนี้เมื่อคุณยิ่งดิ้น ยิ่งร้อนรน ยิ่งโมโห มันก็มีแต่จะทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจของเราเสื่อมถอยไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียนรู้ที่จะวาง แบ่งปันความสุขให้กับผู้คน แบ่งปันเรื่องราวดีๆในชีวิต และแบ่งปันความทุกข์ออกไปจากใจของเรา ไม่ยึดติด ไม่ครอบครอง เข้าใจว่าความรักที่มันอันตรายและร้อนแรงนั้น มันเป็นเรื่องปกติที่จะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันซ้อนทับ เป็นเรื่องปกติที่เขาจะมีคนหน้าตาดีหลายๆคนอยากจะเข้าหา อยากจะมาควง บางครั้ง มันอาจจะเป็นที่ของเรา หรือมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราแล้วก็ได้ ส่วนใครที่ดิวกับดาราหรือว่าใครที่เหมือนยังมีความเป็นทวินเฟลมแบบลับๆกันอยู่ ก็ขอให้ปล่อยใจออกไปกับ ความเป็นไปและความเป็นจริง เข้าใจและยอมรับว่าทุกสิ่งนั้นมันคือไทม์ไลน์ของมัน ถ้ามันยังไม่ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ค่ะ เรายินดีกับการที่มีคนชื่นชอบเขา ปล่อยให้เขาได้รับความสัมพันธ์ที่ดี การชื่นชมของคนรอบข้างที่ดี ส่วนใครที่อยู่ในฐานะเมียหลวง หรือฐานะที่หนึ่ง ขอให้คุณวางใจออกไปจากความรู้สึกโกรธ หึงหวงและกังวล ทุกอย่างเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ค่ะ เราเปลี่ยนได้แค่มุมมองของตัวเราเอง เราเปลี่ยนได้แค่จุดยืนของตัวเราเอง และสิ่งที่แสงจันทร์นั้นจะให้พรกับคุณ มันคือช่วงเวลาที่ คุณจะต้องปล่อย ความรู้สึกร้อนรุ่มในใจกับคนคนนี้ไปได้แล้วนะคะ และพรนี้จะส่งผลอะไรกับคุณบ้าง มันจะเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องผ่าน ช่วงเวลาแยกจาก ช่วงเวลาของการรอคอย ช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัด ตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อที่คุณจะก้าวออกไป ไปสู่ความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความเป็นตัวตนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม มันมีสิบเหรียญรอคุณอยู่นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้คุณยังไม่มีสักเหรียญเลยอะ คุณจะต้องฟื้นฟู แล้วก็สงบนิ่ง เพื่อเตรียมรับช่วงชีวิตใหม่ของคุณได้แล้วนะคะ สมดุลกายใจ ความรู้สึกของคุณ ฟื้นฟูตัวเองจากเรื่องราวเก่าๆ ที่มันยุ่งยากใจในความสัมพันธ์ หากไม่ไหวให้เดินถอยออกมาค่ะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการแยกทางนะคะ การหย่า การแยกทางของความสัมพันธ์ ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณรอมานานแล้ว ได้เวลาที่คุณจะต้องเลือกชีวิตของคุณหลังจากนี้ ได้เวลาที่คุณจะต้องไปในเส้นทางที่ดีกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหน ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ยังไง อย่าลืมฟื้นฟูจิตใจของคุณให้สมดุลก่อน เพราะอีกไม่นานสิบเหรียญจะยังคงรอคุณอยู่นะคะ ชีวิตที่เติมเต็ม ชีวิตที่บริบูรณ์ ชีวิตที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง กำลังจะเข้ามาหาคุณจากพรของแสงจันทร์นี้ ขอให้คุณวางใจของคุณอยู่ที่ตัวคุณเองก่อน แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะผลักคุณไปในทางที่มันดีกว่านี้ ไปเจอเส้นทางที่ดีกว่านี้ ไปเป็นสิ่งที่ดีกว่านี้ อย่าลืมว่าทุกสิ่งในชีวิตคุณเลือกได้ และสิ่งที่คุณเลือกก็คือชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร ขอให้ยอมรับกับเส้นทางของคุณนะคะ ถ้าคุณเลือกคนที่ร้อนแรงและอันตราย ขอให้ยอมรับว่าสิ่งที่พ่วงมากับเขา มันจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันทับซ้อน แต่เมื่อไหร่ที่คุณเลือกจะก้าวถอยหลังออกมา ขอให้ยอมรับว่าโชคชะตาในชีวิตของคุณ ยังคงมีทางให้เลือกใหม่ได้เสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แม้มันจะยาก แม้มันจะเจ็บ แต่ทุกอย่างในการตัดสินใจ มันจะมีสิ่งที่พาเราไปเจอสิ่งที่ดีงามเสมอ ขอให้ทุกคนก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ ด้วยความมั่นคงในจิตใจ และมั่นคงในเส้นทางของชีวิตนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ